สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตอนแรกกะว่าคงจะไม่ได้ลงวิดีโอใดๆแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักมาก ตอนนี้ก็คือท้องฟ้าแบบว่าสดใสขึ้นเยอะเลยค่ะ คือแบบฝนตกหนักที่สุด ตั้งแต่ถ้านับดูก็ตั้งแต่หน้าฝนปีที่แล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะพามาเดินดูสวนตอนเย็นนิดนึง ก็คงจะเดินดูแป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรสวยค่ะ ช่วงนี้สนามหญ้านะคะ ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะรกนะ ช่วงรอบๆอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าแห้งมากๆดูสิ เห็นไหม เป็นสีน้ำตาลเลยก็คือเรารอหน้าฝนนะ ก็คืออยากให้แบบว่าฝนตกลงมาแล้วเดี๋ยวหญ้าจะได้กลับมาเขียวอีกครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ถึงรดน้ำยังไงก็ไม่ได้ช่วยเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูสวนคอตเทจหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแบบว่ามีอะไรบานบ้างนะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วค่ะ 5 โมงกว่าละ แล้วก็นี่ค่ะ หลังจากฝนตกนะคะ ก็จะมีท้องฟ้าสีฟ้านะคะ โซนตรงนี้จะเป็นโซนฝั่งของแม่นะคะ มีต้นม่วงอินทนิล แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะเป็นต้นกัลประพฤกษ์นะคะ ยังมีบานอยู่ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาไปเดินดูสวนคอตเทจเนาะ เดินดูเล่นๆวันนี้ นี่ค่ะ กลางสวนนะคะ ขอบอกว่าช่วงเวลาที่อากาศร้อนๆนะคะ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ก็เรากับสามีนะคะ ตื่นกันเช้ามากเลย ก็แอบมาขูดวัชพืชไว้นะคะ ในบ่อเนี่ยค่ะ เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเริ่มทำบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้รวดอัปเดตนิดนึง ยังทำไม่ทันเสร็จเลยค่ะ ก็เมื่อเช้านะมันร้อนมากๆเลย แล้วก็แห้งสนิทเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกเนี่ยค่ะ น้ำขึ้นมาเลยนิดนึง แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่ตกนะ เดี๋ยวก็คงจะซึมลงไปนะ เนี่ย เพราะว่าเพิ่งตกแบบว่าสดๆร้อนๆเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบต้นไม้ในบ้านก็เริ่มที่จะแบบว่าเขียวขจีกลับมานะคะ แล้ววันนี้เราก็แบบว่าใช้เวลาแบบว่าทั้งครึ่งวันเช้าอะรดน้ำในสวน <laughs> แหมเวลาไม่รดน้ำนะฝนไม่ตกนะ พอรดน้ำปุ๊บฝนตกเลย นี่ค่ะ อยากให้แบบว่าได้ดูโซนที่ไม่สวยบ้างนะ เอ๊ะ ยังไง <laughs> คือทำช่องจัดสวน แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่ได้สวยตลอดเวลานะคะ ก็มีทั้งสวยและไม่สวยค่ะ ก็จะเหลือโซนตรงนี้นะคะ ที่แบบว่ายังจะต้องมาเคลียร์ แต่ว่าตอนนี้มันเปียกไปแล้วอะทำไงดีเนี่ย คือเรานัดรถแมคโครไว้อาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวว่าจะมาปรับบ่อนะ เพื่อที่จะปูพลาสติกนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนจริงจัง จะได้เก็บน้ำแบบอยากได้น้ำฝนที่เป็นน้ำฝนจริงๆอะ คือเราจะพยายามไม่เติมน้ำลงไปในบ่อนี้นะคะ เพราะว่าบ่อมันใหญ่มาก นี่ค่ะ อุ๊ย เห็นไหม สวนของแม่ ต้นไม้หัก เออ ยังไม่เห็นเลยอะ ตายแล้ว แม่ยังไม่เห็นเลยอะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างบนท้องฟ้า คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราเพิ่งจะได้กลับมาเห็นท้องฟ้าสีฟ้านะ เฮ้ย ต้นไม้หักงงมาก เมื่อกี้ลมมันแรงมากจริง ตอนนี้เราออกมา เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ฝนตกเยอะๆ เราก็อยู่ในบ้านไง ก็ออกมาดูความเสียหายนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห สวนเดวิดนี่ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำต่อ <laughs> ดูดิ ต้นที่เป็นต้นสีแดงๆเนี่ย หญ้าแดงเม็กซิกันคือล้มหมดเลยอะ ต้นนี้น่าจะตายละ เนี่ย ต้นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละ คริสติน่า ร้อนจัดไง ช่วงที่ผ่านมา 40 องศาทุกวันเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ สวนกุหลาบเดวิด ตอนนี้วัชพืชเริ่มขึ้นแล้วนะ แล้วก็ฝั่งโน้นที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นปะ ล้มเลย แต่ไม่เป็นไรคงจะต้องแบบว่าเคลียร์แบบเหมือนตัดต่ำไปเลยอะ ก็คงไม่ต้องมาถอนอะไรมากละ แต่ยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าจะรอให้ทำแบบว่าลำน้ำเหมืองก่อน โอเค ฝั่งโน้นนะคะ เริ่มจะแบบว่าหญ้าเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอารถตัดหญ้าเข้าไถเลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้ ก็กุหลาบในสวนกุหลาบเดวิด เรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ ไม่ได้ตัดแต่งเลย แต่เหมือนมีตุมๆมาแล้วเนาะ เดี๋ยวน่าจะบาน มีต้นนี้บานตั้งแต่เมื่อเช้าละ ชื่อลิเลียนออสตินค่ะ น่าจะโดนลมหักไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สภาพดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ มาอัปเดตนิดหน่อยนะ อันเนี้ยวัชพืชขึ้นเต็มเลย เร็วมาก นี่ค่ะ ยาโร่ที่ปลูกไปวันก่อน วันนี้มาแต่เสียงนะ เพราะว่าตอนนี้ทำกับข้าวอยู่ ก็ตอนแรกกะว่า เอ๊ะ จะไม่ได้ถ่ายละมั้งวันนี้ เพราะว่ามันเย็นละ แต่ว่ากำลังต้มข้าวโพดอยู่ ข้าวโพดที่เพิ่งเก็บไปวันก่อนค่ะ วันนี้ทำซุปข้าวโพด เอ้ย ไม่ใช่ซุปข้าวโพดดี ทำแบบเป็นพาสต้า นี่ค่ะ บลูซาเวีย <laughs> คือแบบว่าโดนฝนตกใส่ เดี๋ยวเราคงต้องมาตัดแต่งนะคะ เอาวิธีการตัดแต่งเราคงจะตัดแบบให้เหลือครึ่งนึงเลย ก็คือเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ ตรงนี้มีนิดหน่อย คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มกับกุหลาบเลยค่ะ ตั้งแต่บานครั้งที่แล้วก็ไม่ได้มาตัดแต่ง แครี่ ตอนนี้คงจะแบบว่าปล่อยให้เขาแบบว่า เอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวเองก่อนช่วงหน้าร้อนนะเนาะ นี่ค่ะ รกมาก ใครที่เพิ่งเห็นเราทำวิดีโอแบบว่า ถอนหญ้าไปอ่ะ ไม่นาน <laughs> มันขึ้นละ นี่ค่ะ แล้วต้นบลูซาเวียที่เราย้ายมาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ติดแล้วนะ คืออันไหนที่แบบว่าชูชันก็โอเคละ เดี๋ยวมันจะมีกิ่งก้านที่แบบว่าเขาตกเนี้ย หักแล้วก็เดี๋ยวตัดแต่งออกไปได้ นี่ค่ะ หญ้าคาขึ้นต้องค่อยๆถอน แต่ว่ารู้สึกว่าเนี่ย ต้นสังกรณีตรงนี้เขาแฮปปี้กว่าหน้าบ้านนะ หน้าบ้านมันร้อนเกินมั้ง ย้ายมารวมกันตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่าไงคะ นี่ค่ะโห รกมากๆอ่ะ เดินไปด้วยยุงก็จะกัดไปด้วย เนี่ยค่ะฟักทองของเรา วันก่อนเราก็มาตัดแต่งตรงนี้นะคะ ตัดแต่งแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ช่วงที่เราไม่ได้ลงวิดีโอบ่อยๆอ่ะ <laughs> เหมือนทำอะไรได้ก็ทำ เพราะมันร้อนรีบออกมาทำแล้วก็แบบว่าให้มันเสร็จไป นี่ค่ะ มีฟักทองน้อยมาลูกนึง แต่คิดว่าคงไม่ทันได้ผสมอ่ะ เห็นละเมื่อเช้าอะค่ะ น่ารักเนาะ เห็นละเมื่อเช้าแต่ว่าไม่เห็นเกสรตัวผู้ค่ะ เราก็ไม่ได้ผสม เดี๋ยวเขาคงฝ่อไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าจะเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ย คือโซนที่เราเอาลังกระดาษมาวางนะ แล้วก็เขียวๆนั้นคือยังไม่ได้วางค่ะ ถ้าถามว่ามีปลวกไหมเนาะ ก็เหมือนจะเห็นปลวกเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เยอะค่ะ เพราะว่าหลังต้นกอไผ่ตรง <laughs> อายจังเนี่ยค่ะ กุหลาบยังไม่ตายนะ มีตายบ้าง ซะส่วนมาก แต่ว่ายังมีที่รอดอยู่ หลังกอไผ่มันจะมีจอมปลวกอยู่นิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งของต้นฉ่ำชาที่มันตกลงไปบนสวนกุหลาบเดวิดอะ เราก็แบบว่า เอามากองไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปทิ้ง นี่ค่ะ นี่เป็นกระถางที่ทำไว้ เดี๋ยวเอามาตั้งตรงนี้ก่อน มันขวางทางอยู่บนบ้าน ตอนแรกอยู่ในสวนในระเบียงของเรา ตอนนี้เราพยายามจะเคลียร์สวนในระเบียงค่ะ แต่ว่านี่ค่ะ ตอนนี้หลังบ้านประตูเปิดอยู่ เด็กๆออกไปเดินเล่นค่ะ ดูดิ ดูความรก มันก็เหมือนป่าทั่วไปเนาะ น้ำแห้งมากๆเลย เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็คงจะมีน้ำเยอะขึ้นค่ะ โอเค หันกลับมาฝั่งนี้นะ กองนั้นยังอยู่เหมือนเดิม ฝั่งนี้ <laughs> ดูความรกค่ะทุกคน รกมาก กุหลาบหินยังอยู่นะเนี่ย ยังตายไปต้นเดียวเหมือนเดิมที่เหลือยังอยู่ครบ อะไรเนี่ย เหมือนแบบเพิ่งถอนวัชพืชไปเองเนาะ มันขึ้นอีกละ <laughs> ดูดิ ไม่ไหวจะเคลียร์มาก หญ้าน้ำพุเริ่มสวยแล้วนะคะ นี่ ต้นนี้เดี๋ยวเราคงจะตัดกิ่งนี้ออกเนี่ยค่ะ ต้นตีนเป็ดแดงเดี๋ยวเอาไปปักชำ ก็จะให้ดอกอย่างเงี้ย ตอนนี้แสงอาจจะเริ่มไม่ค่อยได้แล้วนะ เริ่มจะมืดละ เดี๋ยวต้องกลับไปดูพาสต้าต่อ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมคือบอสโคเบลยังไม่ได้ตัดแต่ง <laughs> คือเราจะปล่อยเลย เพราะว่าหน้าร้อนไม่รู้จะทำไปทำไมอะ มันร้อนอะ แล้วแบบมันก็ไม่ได้สวยอยู่ดี เนี่ยค่ะ แล้ววันก่อนที่เราตัดแต่งต้น ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ เขาก็เริ่มมีดอกกลับมาอีกครั้งนะคะ นี่ ดูความรกสิคะข้างล่าง <laughs> นี่จำได้ไหมแองเจโลเนียค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะ ที่ย้ายมา นี่ค่ะ เริ่มออกดอกมาแล้วชุดใหม่นะ ตั้งแต่ที่ตัดไปวันก่อนน่ะ นี่ แล้วเขาก็จะออกเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค แต่ดูอย่างนี้สวยเนาะ มีถนนสีเขียวอะ หญ้าแดงเม็กซิกันเมื่อเช้าแบบตรงมากๆเลยนะ โดนฝนไปแล้วแบบ <laughs> ตอนนี้แบบเหมือนแบบว่าจะล้มอะ เดี๋ยวนะมันมีอีกกอหนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดินช้าๆก่อนเดี๋ยวเวียนหัว นี่ค่ะมีอีกกอหนึ่งอยู่ข้างหลัง เห็นไหม อันนี้ยังไม่มีดอกแทงมา อันนี้จะช้ากว่ากอนั้นนิดนึง แต่สวยนะ ดูดิ ตอนแรกคือตอนที่ลงใช่ไหม ก็คือตัดต่ำเลย ไม่เห็นเหมือนไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งก็กลับมาสวยเลยค่ะ ถ้าไม่รวมวัชพืชนะ ส่วนนี้คือสวย <laughs> แต่ว่าต้นนี้มันจะเร็วนิดนึงนะ จะเริ่มมีแบบว่าดอกแทงมาแล้วค่ะ นี่ชาลอตสูงขึ้นไหมคะ เราแค่อยากรู้ว่าถ้าเราไม่ตัดแต่งเลยเขาจะสูงได้แบบ ขนาดไหนอะ อันนี้มีชบาค่ะ มีดอกสีแดง เนี่ยค่ะ ดอกของต้นหญ้าแดงเม็กซิกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะตั้งตรงคืนละ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ฝนหยุดเนาะ ฝั่งนี้ นี่จะมี ต้นเบียงเวอร์นูนะคะ เราเอาซุ้มมาใส่คืนให้เขา พยายามจะย้ายซุ้มที่อยู่ในสวนกุหลาบเก่าออกมาไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ <laughs> ย้ายซุ้มจากสวนผักมา อันนี้มูแลงค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านก็ใช้ซุ้มตัวนี้ มันรู้สึกว่าค้ำได้อยู่ดีก็เลยเอาตัวนี้มา อันนี้ไอริสค่ะ ก็ใหญ่มาก วันก่อนที่เราย้ายเจเรเนียมมาเนาะ เราถอนทิ้งไปต้นหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนมันคอเน่า จะเหลือแค่สองกอ แล้วก็อันนี้คือต้นที่ซื้อมาเพิ่ม แต่ก็ปลูกวันเดียวกันนะ เนี่ยค่ะ แต่ต้นนี้สวยนะ สนบลู ข้างหลังอันนี้มีการผสมผสานระหว่างวัชพืชแล้วก็เทียนหยดสีม่วงค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็สแตติส <laughs> เนี่ยสแตติส แต่ว่าเขาไม่ตายนะ เนี่ยเราเห็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาออกดอกเสร็จนะ ก็คือจบนะ แต่ว่ามันจะมีกอเล็กๆออกมาใหม่ค่ะ อันนี้คือสามารถแยกกอเก็บกอได้เรื่อยๆค่ะ แทบจะอยู่ในโซนแบบ พืชยืนต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ท้องฟ้า สดใสขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเราก็จมอยู่กับฝุ่นมาหลายเดือนเนาะ อันนี้ก็รกมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปทำอาหารต่อละ ไว้ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดินแวะมาดูนิดนึง โอ้โห หักเยอะเลยค่ะเนี่ย ต้นไม้ ลมมันแรงมากจริงๆ เดี๋ยวเข้าไปบอกแม่ก่อน